สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โชว์ผลอัลตร้าซาวด์ตอนนี้ท้องแล้ว ตาล กัญญาประกาศข่าวดี พร้อมโชว์ผลอัลตร้าซาวด์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถือฤกษ์งามยามดี สละโสดกันไปอีกคู่ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ซึ่งไม่กี่เดือนมานี้ ระหว่างคู่รักดาราอย่างตาล กัญญา รัตนเพชร และภพเจนวิริยะโสภาค นักธุรกิจนอกวงการ ที่เข้าพิธีมงคลสมรสไปเมื่อช่วงเช้า ณ ห้องเจสเตอร์ โรงแรมเพนินซูล่ากรุงเทพ และภาพบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว โดยแขกเหรื่อส่วนใหญ่นั้นจะเป็นคนภายในครอบครัวและญาติเท่านั้น เริ่มต้นในช่วงเช้าด้วยพิธีสงฆ์และพิธีสู่ขอ พิธีหมั้น และตามด้วยพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และพิธีรับไหว้และรับประทานอาหาร หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้จับมือควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว ทางด้านตาล กัญญานั้นก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีท่ามกลางความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว โดยได้มีประการประกาศข่าวดีว่า ตอนนี้เธอนั้นได้โชว์ผลตรวจอัลตราซาวด์ที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีลูกคนแรกได้สำเร็จแล้ว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าหนูมาแล้ว งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีในอินสตาแกรมกันมากมายเลยทีเดียว ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ